Reaction Trailer F4 Thailand ที่1แฮกหนึ่งมาจ้าสิ้นสุดการรอคอยทุกคน คือดีใจมากเว้ย เพราะว่าอยู่ดีๆ ก็ประกาศออกมาเลยว่าแบบพรุ่งนี้จะมี trailer F4 Thailand คือเราอะแอบรู้สึกว่า
เออใช่ใช่
F4 Thailand อะน่าจะมาภายในปีนี้แหละ อย่างน้อยปลายปีน่าจะต้องมาแล้วหรืออย่างช้าสุดก็คือต้นปีต้องมา
อืม
เพราะว่าเขาก็ถ่ายกันมาแบบสักพักหนึ่งแล้ว แต่ก็ด้วย
มันก็ติดโควิดอะไรเงี้ยก็หยุดหยุดไปบ้างอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกเราคิดว่าแบบน่าจะมาแบบปีหน้าต้นปีหน้าอะไรเงี้ยแต่ก็ที่เซอร์ไพรส์มากที่แบบมาแบบ
ใดๆ ซึ่ง เออ เออ จริง มาเลยจ้ะ
ปลายปีนี้เลย
ปลายปีเลย ก็นั่นแหละต้อนรับการ
ฉันคาดหวัง
เทศกาลต่างๆ ก็คือบอกเลยว่าคาดหวังคือเอาจริงๆอ่ะเราตื่นเต้นตั้งแต่วันที่เขาประกาศว่าจะมี F4 Thailand
เออ ใช่ใช่ว่าจะทำเออ
เราก็ทำ Pilot
ทำ
Trailer กันตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ทำใช
แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากดูอยากดูมากๆเพราะหนึ่งคือถ้าใครจำได้เคยดูก็คือปางเป็นแฟนตัวยง
่ อยากดูมาก เป็นแฟนตัวย
ของ F4 เธอดูทุ
ง FF4 ทุกอีทุก
กภาค
ทุกประเทศเพราะว่าเต้าหวิงซื่อคือภาคแรกเลยใช่ไหมคือไต้หวัน
ทุกประเทศไม่ว่าใครจะทำ ใช่ไต้หวัน
แล้วก็มาเป็นญี่ปุ่นแล้วก็มีเป็นมาเป็นเกาหลีแล้วก็กลับไปเพิ่งใหม่ล่าสุดก็เป็นจีนอีกรอบหนึ่ง
เกาหลีกูจุนเพียว จีนใช่ไหม ใช่
ดูมาหมด
จะบอกว่าคือเรื่องเนี้ยมันเป็นตำนานมากทุกคนใช่
ตำนานมากฉันชอบเจอรี่ฟู
กูรู้แล้ว <laughs> แววตา คือเรื่องเนี้ยมันเป็นตำนานแบบมันเป็นเนื้อเรื่องที่ยังไงอะคือทุกคนทุกประเทศอะก็ต้องเอาไปรีเมคเว้ย
อืม
แล้วในประเทศทุกครั้งที่เอาไปรีเมคอะมันดังตลอด่
ใช
นะแต่ก็ ความเอาไปรีเมคอะเนื้อเรื่องมันก็จะมีการแบบปรับบท
ต้องแบบเปลี่ยนให้มันเข้ากับ
อะไรไปบ้างเพราะ
ตรงนั้นแหละ
ด้วยใช่ใช่เพราะด้วยความที่ต้องบอกว่าเนื้อเรื่องบทอะจริงๆอะมันถูกเขียนไว้นานมาก
นานเก่าแล้วมึง
เราเด็กมากอะมึงตอนนั้นอะ
ตอนเราดูนี่ว่าแบบปห้ามึง
ป .5 ป.5
โอ้เต้าหมิงซื่ออะเออ
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ตอนแรกศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็ทนไม่ไหวช่องสามเพิ่มวันพฤหัสให้ด้วยกูจำได้อุ้ย่เก่าเก่า
ใช่ เออใช
<laughs> แต่ว่าคือน้องทุกคนบอกว่าพี่ค่ะจำได้เลยว่าตอนเราทำ pilot อะทุกคนบอกว่าพี่ดูที่ไหนเหรอคะ
อืม เฮ้ยจริงๆใน YouTube มันมีอยู่นะแต่ว่าไม่รู้ตอนนี้แบบเขาลบคลิปไปหรือยังแต่ว่ามันมีอยู่เต้าหมิงซื่อเลยนะแต่เรามีแผ่น
เหรอ อ๋อ เออเออเออ อ่ะ
เราเลยไม่เป็นไร
มึงใช้คำว่าแผ่นซีดีรอม
เตรียมใช่ เฮ้ยมึงคือเรื่องนี้กูชอบมากจริงๆเออ
อ่ะ เออกูเชื่อกูเชื่อไม่แต่มันหาดูยากเราเข้าใจน้องว่าแบบพี่หาดูที่ไหนเหรอคะเขาคงหาว่าแอปไหนที่มันมีสตรีมมิ่งนึกออกปะไม่มีน้องตอนนั้นเป็นทีวีสามเลยอะเออต้องแบบต้องถ่างตาดู4
เออ เออ อ๋อไม่มีอ๋อ อ๋อจริงจริง
ทุ่มอะแล้วต้องไปโรงเรียนด้วยอะวันถัดไปอะพี่หลับเบรกสุดท้ายตลอดเลยอะพอโฆษณามันนานมาก5
<laughs> เออ ดึกมากโอ้
ทุ่มแม่ก็บอกนอนได้แล้ว เอออะแต่สุดท้ายมาแล้วของเรา F4 Thailand ต้อนรับกันกลับมาแล้วก็
อ่ะ ไปดูกัน
จะ tribute ให้แบบสมการคาดหืวังของประเทศไทยนะจ๊ะ
อ ม
ไปจ้า
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนหนิงกุ้งกิ้งกิ้งเนี่ยจ้ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ เฮ้ยตื่นเต้น
เกาะย่า
ตู หนูลูก
ถ้าพร้อมแล้วก็ออกคุยกับแม่นะลูกนะ
เป็นยังไงล่ะลูก มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า เล่าให้แม่ฟังบ้างได้ไหม
ก็ปัญหาที่โรงเรียนอะแม่
โอ้ เฮ้ยทำดีอะเนี่ย เปิดมาปังมาก
ว่าแต่อีเรื่องใบแดงเนี่ยฉันได้ยินมากี่หนเลยฉันยังไม่อยากจะเชื่อเลยเป็นเรื่องจริงอะและ F4 ที่เธอพูดถึงเนี่ยคนเดียวที่คนอื่นเขาพูดถึงด้วยหรือเปล่า
รู้ไหมว่าคนที่อยู่บนจุดสูงสุดเนี่ย สิ่งที่แย่คืออะไร มันคือความกดดันไงล่ะคะ
ฉันไม่สนใจหรอกนะว่าแกจะสร้างเกมหรือเล่นสนุกอะไรที่โรงเรียน ถ้าแค่โรงเรียนยังปกครองไม่ได้
อย่างนายอ่ะ ก็แค่เด็กรวยนิสัยเสียเท่านั้นแหละ
โตขึ้นก็ไม่มีวันควบคุมอะไรได้หรอก
ยิ่งเกิดมาในตระกูลที่สูงส่ง ก็ยิ่งต้องสมบูรณ์แบบ
เธอต้องอัดคลิปขอโทษฉันซะ บอกทุกคนว่าเธอคิดผิดที่มายุ่งกับ F4
มึงไม่เคยให้ใบแดงผู้หญิงคนไหนเลยนะเว้ย มึงก็รู้สึกใช่ปะว่ารอบนี้มึงทำหนักเกินไป
แต่กับคนระดับนั้นน่ะคนข้างล่างไม่มีใครเปลี่ยนมันได้หรอก
เอาแล้วเอาแล้วความรักเกิดหนึ่ง เฮ้ยหัวใจสุดเลยนั่นแหละ ภาพดีมากเลย
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้เนี่ย แล้วคนบนรถเมล์หายไปไหนหมด
ฉันซื้อเอง
นี่ทำไมต้อง
เฮ้ยมันกูจะ
นายก็รู้สึกผิดกับฉันใช่ไหมถึงได้ทำอะไรแบบนี้
ที่ฉันต้องทำก็แค่ หวังว่าเธอใจอ่อนนะ
ที่โรงเรียนมันอึดอัดยังไงก็ตามนะไอ้รองเท้าคู่นี้นะลูกมันจะพาลูกไปหาที่ดีๆที่มันซ่อนเอาไว้ จนเจอ
แบบนี้ก็เข้ากับเธอหน่อย
ชุดนี้เนี่ยนะ
เราหมายถึงสีหน้าเธอต่างหาก
นี่มึงเลิกอิกนอพวกกูได้ป่าวะกลับไปแค่ไปเคลียร์ไก่เลนอะ
เลิกสับสนกับอะไรที่ไม่เข้าท่าแล้วกลับมาเป็นคนเดิมได้แล้ว
โว้
พี่ไม่เคยเห็นน้องชายพี่วิ่งตามผู้หญิงคนไหนมาก่อนเลยนะเดินมาจีบกอย่าก็ เต็มที่เลย
เวลาพวกพี่มีปัญหาอะไรพี่ก็แค่ล้มไปได้
เธอไม่เชื่อใจพวกพี่งั้นเหรอ
แล้วคนอย่าง F4 มีอะไรน่าเชื่อใจบ้างเหรอ
ถ้าไม่มีใครเคยเปลี่ยนมันได้คนตัวเล็กๆอย่างเราอะ ก็เปลี่ยนมันไม่ได้หรอก
ถึงเราจะสู้หรือเปลี่ยนอะไรไม่ได้อะ ก็เผชิญหน้าดิ
ทำอย่างนี้ทำไม ก็ยาก
โห ปังนะ
ฮะ
18
18นี่โอ้โห
ว้าวซ่า เสาร์18แล้วจ้ามาก่อนคริสต์มาสอีกจ้า
เออ เออ
เฮ้ยมึงเฮ้ยมาไวมากตื่นเต้น
จริงจริง
แกอันดับหนึ่งภาพดีมาก
อ่ะ
ภาพดีมากแบบ ตบมือให้เลยอะแล้วก็
กูชอบ location ว่ะ
เขาหา location ดี
ไม่ คิดว่าในเมืองไทยจะเป็นแบบนี้อ่ะ
ใช่คือเราไม่ตอนแรกที่เขาไปหามันคงไม่เป็นแบบนี้หรอกมึงเข้าใจปะเออมันก็คงแบบลางๆอะแต่นี่คือแบบเขาทำดีมากเออคือแบบภาพดี
<laughs> เข้าใจ ก็คงทำอะไรเออ โอเคอ่ะ
ทีม location ดีมากเราแบบ
อืมอืม
ชุดเชิ้ตอะไรดีหมด
คือเอาจริงนะซีรีส์เรื่องเนี้ยไม่ได้ feel ความเป็นไทยอ่ะไม่มีความคือแบบถ้า
จริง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 
go inter ก็คือแบบได้เลยอ่ะเพราะว่ามันไม่มีความแบบว่า
ได้เลยได้เลย ใช่ใช่
ดูไม่รู้อ่ะว่าแบบประเทศไทยทำอะมึง
เออ ใช่ใช่
ดีมากมาก
ยกเว้นรถเมล์
<laughs>
อะรถเมล์ยัง keep อยู่เออ
ทำไมถึงไม่ใช้ปออวะมึงแบบเย็นๆหน่อยนะสงสารน้องอ่ะ
keep ความไทย
อ๋อคือคนไทยโอเค
แล้วอยากได้พัดลมพอดีปอมันแน่นแล้วมันซื้อไม่ได้เออเพราะว่าเขาต้องวิ่งแต่อันเนี้ยพอซื้อได้อยู่
<laughs> อ๋อ อ่า
ใช่ใช่บางทีเงินก็ซื้อทุกอย่างไม่ได้เช่น
<laughs> มึงแต่ต้องหญิงซื่อเขารวยมากเว้ย
อ่ะไม่งั้นอะต้องซื้อคันใหม่แล้วแบบมาแลบเป็นปอเออ
<laughs> อ๋อ
มึงเรามันใช่เรื่องปะมา discuss เรื่องรถเมล์
<laughs>
แกแต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีเว้ยคือด้วยความที่โอเคมันเป็น F4 อะเนาะคือเรื่องเนี้ย
อืม
เข้าใจว่ามันไม่ได้ฉายแค่ที่ไทยแน่นอนใช่อย่างมันต้องฉายแบบ
แน่นอน
go inter แล้วทุกป่ระเทศจะต้องได้ดูอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งว้าวว่ะแล้วนักแสดงอ่ะเขาก็เลือกมาดีมากเออแม่ต้องหมิงซื่ออย่างเงี้ยโอ้โหปังไม่ไหวแล้วพี่สาวอีก
ใช ใช่ อืม อืม เออสวย เออเออ
เปิดแบบคือทุกฉากที่เปิดนักแสดงมานะสวยมากแบบทุกคนเออแล้วก็เมื่อกี้แอบเห็นคนนึงใครไม่รู้อะที่แบบเหมือนให้สัมภาษณ์ข่าวอะอันนั้นคือคู่มั่นเต้าหมิงซื่อปะในเรื่องมันมีคู่มั่นปะ
อืม แอบเห็น ต้าหมิงซื่อไม่ได้มีคู่หมั่นอันนั้นนะคู่หมั่นของวิก
อ่ะ เหรอ
เอ้ยไม่ใช่คนไม่ใช่คู่หมั่นแต่เป็นแฟนของวิกที่วิกชอบจะมีวิกอะชอบผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้หญิงอยู่คนนึงเออ
เออกูว่าน่าจะเป็นคนนั้นมากกว่ากูว่าไม่น่าใช่คู่หมั่นของเต้าหมิงซื่อเพราะคู่หมั่นของเต้าหมิงซื่อต้องหลายๆอะไร <laughs> มันเป็นอะไร
main วิก
อ๋อ
เออกู main วิกทุกประเทศพอน้องวิก
เป็นมีทุกประเทศ
ใช่ใช่
<laughs> กูเมนเต้าหมิงซื่อทุกประเทศอย่างเงี้ยโอเค
ใช่ป่ะเออคือแบบกูเป็นสายพระรองอะมึงแล้วพอแบบอ่ะพอไบร์ทออกมาเออเราก็แบบเออไทม์ก็แบบเออเขาหล่ออะไรอย่างเงี้ยแต่พอเปิดตัววิกอะประเทศไทยกูแบบกี้
อ่าสายพระเอก เออเออ เออ วีประเทศไทย <laughs> มึง
วิกประเทศไทย มึงกูลืมชื่อแล้วว่าน้องเขาชื่ออะไรเออ
เออ เออ
กูชอบมากเลยอะพอเปิดมาแล้วแบบ ใช่คนเนี้ยได้เคมีได้ก็คือเขาเป็นพระรองที่กูรักแน่นอนเออแต่ว่าตามไอจีตั้งแต่วันแรกเลยนะที่ประกาศว่าแบบเออคนนี้นะ
ดี เออดี อ่า อ๋อใช่ใช่มึงบอกกูอยู่
มึงคนนี้คนนี้กูกดบอกเลยเออเลิศน้องสูงมาก
เออโอ้โห เข้ากลุ่มมายัง
ฮะ
เข้ากลุ่มน้องเขาไปยังว้า
เข้าไปแล้ว พี่ยังอยู่ในนั้น
อ๋อ
พี่ยังไม่ออกไปไหนเออโอเค
โอเค
แกเราชอบมากอันดับหนึ่งคือรู้สึกว่า บทมันน่าจะถูกเปลี่ยนด้วยแหละ
เราว่าเปลี่ยนเราว่าเปลี่ยนถ้าดูจากตรงนี้นะเปลี่ยนแต่ก็ยังไม่ทิ้งความของเขาโครงของไต้หวันนะเพราะว่าอย่างบางฉากที่ปล่อยออกมาอย่างก็จะมีแบบว่าอ้าวน่าจะมีวันเกิดเต้าหยิงซื่ออ่ะ
เออเออเพราะว่าถ้าจะดูจากเนาะใช่ไหมเออ เขาโครง อืม อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วก็จะมีเรื่องตอนท้ายๆที่เหมือนว่า น่าจะเป็นตอนที่พ่อแม่น่าจะไม่ให้คบกันแล้วอ่ะ
ใช่ตอนอีฉากที่แบบดึงออกอันนั้นแหละเออซีนนั้นแหละ
อ่ะเออใช่อ่ะอันเนี้ยก็ยังมีความไม่นี่อยู่
ใช่เขาคีปโครงไว้อยู่เออ
คีปโครงอยู่แต่คงมีเปลี่ยนบริบทแหละบางอย่างอืม
ใช่ใช่ เราว่าน่าจะเปลี่ยน detail เล็กๆน้อยๆแล้วก็อาจจะสอดแทรกอะไรเข้ามาเพื่อให้มันเหมาะกับบริบทณ
อืมอืม ใช่ ของ
สังคมณวันนี้ใช่
สังคมตอนนี้แล้วก็เมืองไทยด้วยแล้วว่าเออ
ใช่ใช่ก็เพราะว่าเนาะเพราะ มันเป็นแก๊งแจกใบแดงอ่ะมึงนึกออกปะเดี๋ยวนี้ใครจะแจกล่ะเออใช่ไหมล่ะเออแต่ก็นั่นแหละอะ
ฟุตบอลเหรอ เออ
รอดูแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ react ไหมคืออยาก react มากแต่ว่าด้วยความที่ฉายในวิวเนี่ยก็
โอ้ ย
ขอหาวิธีทำเอาคืลิปออกมาอย่างแบบถูกต้องอย่าง
อ ม โอ
react ได้อย่างถูก้ต้องก่อนละกันอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวสักพักโดนยิงช่องก็คือหาย F4 ไม่ดูแล้วPAANPRANG หายไปด้วยยิงช่องไปด้วยไม่ได้นะทุกคน
อ้าว ยิงช่องเลยอ่ะโอ
เออยิงช่องไม่ได้นะเอ้อเดี๋ยวขอหาวิธีก่อนละกันหรือว่าถ้าใครมีวิธีเอาออกจากวิวแบบถูกกฎหมายก็อ่ะถูกกฎหมายจะถูกกฎหมายเออถูกลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยก็บอกมา
ย ถูกกฎหมาย DM หลังไมค์ก็ได้อะ
ใช่ดีอย่างไรหรือไม่รู้เหมือนกัน
คอมเมนต์ก็ได้อะไรก็
ไม่รู้ว่าวิวเขาจะแบบอาจจะมีกฎออกมาหรือเปล่าไม่รู้ต้องรอดูอ่ะ
ก็ต้องรออ่ะถ้าทำได้ก็คิดว่าน่าทำแหละแล้วก็อาจจะ
จะทำ ใช่
delay นิดนึงเพราะว่าขอดูเรื่องกฎระเบียบของการ react หน่อยเพราะว่าตอนนี้คือน่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยน
ใช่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  ใช่ใช่ด้วยความที่เขาเปลี่ยนแพลตฟอร์มในการฉายอะเนาะเออเออเออ
เยอะอยู่ อ่าใช่ใช่ยังไงเดี๋ยวเราขอศึกษาตรงนี้ก่อนอืม
อ่ะโอเคประมาณนี้ก็เลิศสมการรอคอยเรียกว่าสมการรอคอยสำหรับ F4 THAILAND นะจ๊ะก็ขอให้เรื่องนี้แบบปังๆขอให้ใช่เรารู้สึกว่าแบบ
เออเออ เออเออเออ เราว่าปัง เราว่าปังค่ะคือเห็นจากภาพตรงเนี้ยเราว่าปัง
คาดหวังอะ เออเราก็ว่าปังแล้วก็รู้สึกว่าแบบเข้าตู้สวยมากด้วย
อืม อุ๊ยสวยจริงน้องสวย
จริงพอเออ
น้อง
ปรับลุคได้หลายลุคมาก
เราชอบมากนะเราชอบมากเลยตรงที่เขา cast มาคือน้องดูเหมือนคนธรรมดาแต่สวยอะ
ใช่ใช่ใช่คือต้องบอกว่าพอลุคที่อยู่บ้านตอนเปิดมาก็ดูเป็นแบบเด็กปกติเออเด็กนักเรียนพอแต่งปุ๊บ
ก็ธรรมดาเป็นสาวธรรมดาแต่พอแต่งเดรสอะไรอย่างเงี้ยก็คือสวยหรู
ใช่เพราะนี่คือ character ของกึมจันดีของสัญชัยใช่ดีมากขนลุก
สวยหรูหรา ซันชายใช่ คุยเพราะอันนี้ สวยจริงๆนี่สวยจริงๆคือแล้วเป็นผู้หญิงที่เราไม่ได้รู้สึกแบบอิจฉาเธอเข้าใจไหมคือเออเออเออ
จริงจริงชอบชอบ อ่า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 ใช่ใช่ใช่เออรู้สึกว่าเราแอบเชียร์เขาอะเออเพราะว่า
อ๋อ
character ของซันชายอะเขาเป็นคนแบบอ่อนนอกแต่แข็งในไงเอ่อใช่ไม่เหมือนพวกเราแข็งที่ผ่านเลย
ใช โอ้ย
<laughs> น่ากลัวมากเออแต่เขาอ่อนนอกแข็งในเออเออเออ
เออ
ประมาณนี้ก็รอดูแล้วก็ขอรอดูความ bad bad ของคุณกวินด้วยนะเอ้ยเราชอบสิ่งหนึ่งเราชอบความแบบ
แบดแบด
voice over ที่ใช้เสียงกวินตอนแรกๆอะว่าแบบอะ
อืมอืมอืม
คนชั้นสูงกระเก่าแล้วก็
อ่า
เสียงเขาหล่อแล้วเขาก็ดู
เออ
bad ผู้หญิงรายล้อมเต็มหมดเลยนะวิน
อ่า เออ
แววตาคือดุอยู่นะ
อ่า
ดูคุณแม่
เขาโตแล้วไงเออ
อ๋อเขากูเป็นแม่น้องทายอยู่เลย
<laughs>
อ่ะโอเคประมาณนี้สำหรับ F4 Thailand นะจ๊ะก็เดี๋ยวมาเจอกันใครที่ชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกริ่งกุ้งกิ้งกิ้งเนี่ยจ้ะ
มาติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะบ๊ายบาย